อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ย่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนปืนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นปืนที่แบบว่า เอ่อโหดมากนะครับผมในโหมด Fear นั่นคือปืนนี้ครับผม Chimera MP7 นะครับผมอ่า เป็นปืนที่สุดยอดแห่งการเอ่อสังหารเลยก็ว่าได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูทดสอบในโหมด เอ ไอ กันก่อนนะฮะอ่านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนนะฮะแนะนำตัวตัวนี้เลยนะครับผมหนูโมโกะนะครับผมเซิร์ฟ เอฟ บี ครับผม สามารถทักได้นะครับผมไม่กัดนะครับผมทักได้ไม่หยิ่งไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมผมตอบให้เสมอครับ ยกเว้นตอนเดียวก็คือตอนที่ผมไม่ on นะฮะผมไม่ on ผมไม่ on ผมก็ไม่ตอบนะครับผม <laughs> หาไม่เนี่ยสัตว์เออไป ไปหมดเอ่อ ด้านล่าผู้ปกครองกันไม่เอาดีกว่าอันนี้อันนี้ ตามล่าผู้ปกครองนะฮะจะได้ทดสอบง่ายๆฮะโอเคไป อ่าก็มาถึงด่านป้อมบักเอ้ไม่ใช่ด่านเมืองตามล่าผู้ปกครองนะฮะอ่า เรื่องระยะใกล้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ MP7 นี่สร้างความเสียหายได้รุนแรงอยู่แล้วฮะระยะกลางครับ ไอสัตว์ไอห่านี่มันก็ปลาหมูจริงๆเลยเอออ่ะมาต่อนะครับผมนะฮะระยะกลางก็ประมาณนี้ครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอ่าโอเค ระยะกลางนี่เริ่มสายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแป๊บนึง โอเค โอเคนะครับผมก็ส่วนระยะไกลนะครับผมไม่ต้องพูดถึงครับสายแบบขั้นสุดยอดครับผม <laughs> มาเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนนี้เนี่ยเหมาะกับระยะใกล้มากที่สุดนะครับผมไม่เหมาะกับระยะไกลเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ปืนพกก็ควรจะเป็นเอ่อชิมิล่านะครับผม เอ่อชิมิล่าบาเลต้านะครับผม นี่นะฮะโอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ส่วนเรื่องความแรงนี่ผมว่าน่าจะแรงนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ถามว่าแรงไหมไม่แรงหรอกครับ ถ้าเทียบกับ Assault Rifle เนี่ยไงยังไงปืนนี้ก็ห่วยแตกกว่าอยู่ดีแหละครับ หมายถึงว่าความแรงห่วยแตกนะ เนี่ยดูดิครับความแรงยี่สิบห้าแล้วแถมสายมากอีกนะฮะ เนี่ยฮะโอ้ยโอ้โหโดนถ้าโดนปืนกาก โอ้โหโดนปืนกากยิง <laughs> ก็นะครับผมก็สำหรับปืนนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม คุณคุณเน้น บวกระยะใกล้แล้วก็ยิงกราดไปเลยครับผมเพราะปืนนี้เนี่ยระยะใกล้สร้างความเสียหายได้สุดยอดมากนี่ เฮ้ย sniper แม่ง <laughs> sniper แม่งชอบแย่งนะครับผมผม เวลาเล่นผม sniper นี่ เฮ้ย อาร์ พี จี ทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโหมด Fear เลยแล้วกันนะครับผมไปไปเลยไป อ่ามาถึงโหมด Fear นะ พวกมึงจะเก่งเกินไปแล้วนะครับผมเอามีดไปไล่ฟันอย่างนั้นเลยนะครับ ทำไมผมถึงต้องเล่นมือซ้ายไม่รู้เหมือนกันครับ คือคือผมก็เล่นมือซ้ายมามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะหมายถึงว่าถือปืนมือซ้ายนะครับไม่ใช่เล่นเล่นคีย์บอร์ดเมาส์มือถือมือซ้ายไม่ใช่นะครับผม อืม เอาเอาก๊อกไปยิง บ้าปะเนี่ย เอา เออ มันต้องอย่างนี้มันต้องเอาไอ้นี่มา มันต้องเอา เอ พี เจ็ด มาไม่ใช่ก๊อก เพราะเราจะรีวิว เอ พี เจ็ด อ่า ปืนปืน เอ พี เจ็ด Chimera เนี่ยครับผม มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไปเล่นในโหมด Fear เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าโหมดปกติหลายหลายหลายอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูตอนยิงบอสแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะคือพวกคุณรู้แล้วแหละหลายหลายคนรู้แล้วแหละแต่อยากพูดนะครับผม ผมเป็นคนที่อยากพูดเป็นคนชอบพูดนะครับผมนี่ฮะเปิดเมื่อกี้นี่ความแรงแค่ยี่สิบสามสิบนะฮะ นี่อัพมาเป็นสี่สิบกว่าๆนี่ถือว่าความแรงถือว่ามากเลยนะฮะ แบบเยอะสุดๆเลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าเอ่อ Chimera Baretta ครับ Chimera Baretta นี่ถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างเร็วพอสมควรเลยแหละ โอ้โหวีบอสนี่ พี่แกเขาทำอะไรไม่เป็นฮะตบอย่างเดียวครับตบอย่างเดียวครับโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหตบลมลม หายหมดเลยฮะ อนุภาคนี่กระจายเลยฮะอือตบใครไม่โดนอือยังไงโอ้โห นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้เฮ้ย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 คัดจมูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออถ้ากระสุนหมดอืมมันก็ต้องไปเติมดิเออถามแปลกๆพูดแปลกๆแหม นะครับผม มันจะรอสี่รูครับ รอให้สี่รูยิงนะฮะ แล้วผมก็ยิงเอา เอ พี เจ็ด เนี่ยแหละครับ ไปยิงฮะสี่รูหยิบขึ้นเดี๋ยวนี้ มันไม่หยิบเว้ยกูก็ไม่ยิงอ่ะอ่ะ เอาดิอ่ะกูยิงก็ได้อ่ะจะได้ไหว <laughs> เดี๋ยวไฟมันจะใหญ่ คิดนั่นไงไอ้พวกนี้แม่งเล่นพวกไก่นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าผมชอบเล่นกับไก่ครับจะได้แย่งแต้มสบายครับ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นหนูโมโกะ เอ่อเล่นกับพวก พวกยศกะโหลกอย่างนี้นะฮะฝันไปเถอะครับว่าจะเล่นกับพวกเขาครับพวกเขานี่แย่งแต้มกันหืม สะมีสี่คนนี่แย่งแต้มกันมันเลยนะฮะแต่ผมไม่มันกับพวกคุณนะครับผม ผมชอบแย่งแต้มครับผมโดยที่ไม่มีใครมาเอ่อรบกวนนะฮะ ผมก็เลยชอบเล่นกับพวกไก่นะฮะ ข้อดีของพวกไก่เล่นกับพวกไก่ล่ะครับ เล่นเล่นแล้วเนี่ยแย่งแต้มสบายสบายมากแต่ข้อเสียคือถ้าไก่มันออกก็จบเฮสิครับ เสียเสียเลือดเสียฮิวฟรีนะครับผม อ่ารอบที่แปดแล้วเดี๋ยวนี้ ห้าหมื่นแล้วโอ้เร็วจัง อ่า ข้อเสีย ทีนี้ผมจะพูดข้อเสียปืนนี้ ข้อเสียปืนนี้หลักๆเลยเท่าที่ผมดูมานะฮะ ข้อเสียหลักๆเลยของปืนนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมากครับคือปืนนี้ระยะไกลยิงได้ห่วยแตกมากนะฮะตามสไตล์ปืนกลเบานะครับผม submachine gun ตามสไตล์ submachine gun แล้วระยะไกลต้องห่วยแตกแต่ระยะใกล้กูขอโหดนะครับผม อ่า แต่อย่าง พี บี เนี่ยถ้าเกิดแค่ เอ็ม พี เจ็ด นะ ไม่ต้องอะไรมากมึงยิงรัวก็ได้อะไรก็ได้แต่ขอกระสุนเนี่ยโป๊ะเข้าหัวแค่นั้นแหละก็ได้ละ นะโป๊ะเข้าหัวแบบ เข้าหัวระยะไหนก็ได้นะฮะ แต่ขอแค่กระสุนโป๊ะเข้าหัวแบบหน้ากากหลุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ได้ไปละ หัวจะแตก สบายๆนะฮะใครที่แบบแม่นหัวระยะไกลหรือว่า ยังไงนะฮะก็สามารถเล่นได้แบบสบายมาก สบายทุกอย่างอะ แต่สำหรับ Xshot นี่จะจะใช้แบบตามหลักความเป็นจริงเลยก็คือระยะไกลห่วยก็ห่วย ห่วยคือห่วย ห่วยคือห่วยไปเลยนะฮะดีก็คือดีนะฮะ ที่ทำรุ่นมาแต่ละรุ่นเนี่ย ก็คือแบบว่า ทำมาเพื่อที่แบบว่ายังไงอะ คือทำมาจากรุ่นปกติซึ่งรุ่นปกติต้องแบบถ้าเกิดว่าสมมติว่ารุ่นปกติเนี่ยดีรุ่นต่อต่อไปจะดียิ่งกว่าเยอะนะฮะ แต่บางปืนที่ ที่เน่าจริงๆมันก็เน่าเลยแหละครับ อย่างเช่นปืนเอ่อ ปืนสไนเป็ดนะฮะ เอ็ม ยี่สิบสี่ อะครับ ขนาดรุ่นรุ่นไวเปอร์รุ่นแบมบูออกมารุ่นไวเปอร์นี่ต้องหาจากโหมดเนี้ยโหมด Fear เนี่ย หรือส่วนรุ่นเอ่อ รุ่นไวรุ่นแบมบูนี่ต้องซื้อเอานะฮะ ราคา สองพัน จี พี สามวันหรือ หนึ่งพัน จี พี หนึ่งวันเนี่ย ซื้อมาเนี่ยใครซื้อมาถือว่าผิดเป็นอย่างแรงเลยนะฮะ ถ้าเป็นคือแบบว่าถึงรุ่นจะมานะฮะ กระสุนเพิ่มมาก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ แบบ ยังไงอะ อ่ะโอเคผมยอมรับว่าปืนเนี้ยความแรงเอ่อปืน แบมบู เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ย ความแรงอัพครับอัพจริงครับผมแต่ อัพเฉพาะในโหมดเอ่อพวก เอ ไอ นะฮะ คืออัพเต็มร้อยเลยแหละแต่ว่า เล่นโหมดคนเนี่ยขนาดไม่ใส่เกราะเนี่ยมันก็ยังแบบไม่ค่อยจะตายกันนะฮะ ผมว่าถ้าเกิดจะซื้อสไนราคาประมาณนี้เนี่ยซื้อคอมมิวเฟกดีกว่าครับคอมมิวเฟก เอ ดับเบิลยู พี อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมไม่เก่งอังกฤษครับอังกฤษไม่เคยได้เกินเกรดสองครับผม <laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยอ่านออกเขียนได้ โอเคอ่านออกเขียนได้แต่แต่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันที่คนไทยแปลไม่ออกครับ เออแปลกเนาะประเทศชาวบ้านชาวช่องเขา เขาอ่านออกเขียนได้แปลก็ได้แต่คนไทยอ่านออกเขียนได้แต่แปลเสือกไม่ได้ เออ เป็นเรื่องแปลกแต่ก็จริงนะครับผม ทำไมแมตช์นี้มันนานผิดปกติมันนานแปลกๆมากเลยเนี่ยไฟสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม แล้วเนี่ย สงสัยกูต้องลุยเดี่ยวอีกแล้วละมั้งเนี่ยวันนี้ โอ้ย <laughs> เล่นได้เคี้ยมากแต่ละตัว ดูดูมันไม่ได้มีความรู้เนี่ยเกี่ยวกับการเดินผ่านเลย เขาให้เดิน ชิดเอ่อชิดด้านขวาของของด่านไอ้นี่แม่งเดินตรงกลางหรือไม่ก็ชิดซ้ายชิดซ้ายมันก็โผล่มาสิครับ โผล่มากันพรึบๆมาไม่ขาดสายนะครับผม ไม่เป็นไรครับ เราไปเรื่อยๆครับ นี่ part นี้ไม่จบไม่เป็นไรครับ part สองครับ ต่อ part สองเลยดีกว่านะครับผมไม่เสียเวลาครับผมไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมมึงก็สร้างพาหะเหลือเกินนะไอ้บ้าเอ้ย สร้างพาหะได้ดีจริงๆเฮ้ยพก พกนี้ผมชอบมากนะยิงยิงเร็ว โอ้โหยิงได้ไวแบบไวมากนะไวแบบสายฟ้าแลบนะครับผม เอาแล้วทิ้งสี่ลูกโอ้มึง โอ้ย โอ้ยอยากจะบ้าตายนะเจ๊ ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันมันอยากจะทิ้งก็ทิ้งครับผมไม่ผมไม่ว่าอะไรครับ ขออย่างเดียวครับ ขอให้แบบว่าผ่านด่านก็พอแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะไป part สองเลยดีกว่านะครับผม part สอง นะครับผมอ่า part สำหรับ part แรกเกี่ยวกับ Chimera Mp เจ็ด ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ